กับประสบการณ์ที่ชื่อว่าเดทสยิวคืนสยองโอ้ยผมฟังแล้วผมสยิวขนลุกตามไปด้วย <laughs> อันนี้เป็นประสบการณ์ของใครครับพี่นัน
ของผมครับ
ของผมเองเลยนะครับ
ผมเลยครับโอเค
บางช่วงบางตอนเนี่ยถ้าเกิดเล่าได้ก็เล่านะฮะไม่ต้องตัดนะเพื่ออรรถรสของเรื่อง
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวกันหยอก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 
อ๋อ
มาเอาตามเรื่องราวเลยครับพี่นันครับผมเกิดขึ้นมานานเลยครับพี่ประสบการณ์นี้
ก็18 ปีแล้วครับ
18ปีเกิด
จะครบ 18 ปีแล้ว
เกิดขึ้นที่ไหนครับพี่นันเรื่องนี้
คอนโดแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยแหละครับผม
มา
เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะเล่านะครับยังไง
อือฮึ
ฝากสวัสดีผู้ฟังสดผู้ฟังแห้งทุกท่านนะครับ
อือฮึ
ยังไงก่อนอื่นเนี่ยฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ทางพุธพาหลอนนะครับผมและตัวผมด้วยนะครับใครไลค์ใครแชร์ตอนที่ฟังผมเนี่ยขอให้มีความสุขมากๆเลยนะครับ
ครับผม
โอเค ก็ขอแนะนำตัวสั้นๆนะครับนันครับลูกหมอผีพ่อผมเป็นหมอผีที่มอนนะครับสำหรับคนที่มาฟังครั้งแรกครับผมมาได้แค่ลางสังหรณ์แล้วก็มีเซนส์นิดนึงประมาณนั้นครับ
อืม ครับ
โอเค เรื่องนี้ครับ ขอเข้าเรื่องเลยเรื่องนี้เกิดย้อนไปเนี่ยก็ประมาณ18ปีได้แล้วครับ ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมได้มีโอกาสรู้จักผู้ชายคนหนึ่งก็คือแฟนผมนั่นแหละครับแล้วพอเรื่องคืนนั้นแหละครับมันทำให้เราอยู่กันยาวมาถึง18ปีถึงตอนนี้เลย
อืม จุดเริ่มต้นเหรอครับพี่นัน
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
อ๋ออ๋อครับ
เพราะว่ามันเป็นคืนแรกที่เราอยู่ด้วยกัน
อืม
ก็ ถ้าเป็นนะครับก็คือว่าคืนวันที่21สิงหา ช่วงนั้นน่ะผมทำงานไปเรียนไปแล้วตัวผมมาเหลือแค่โปรเจกต์จบอย่างเดียว
ครับ
ผมก็ได้เข้าไปทำงานที่หนึ่งแล้วก็ได้รับผิดชอบงานค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสติดต่อกับพี่คนหนึ่งผมสมมุติว่าชื่อพี่ตะเข้แล้วกันเพราะผมเรียกเขาตะเข้เขาเรียกผมเป็ดนะครับ ตอนนั้นเนี่ย พี่เคเนี่ยเขารับราชการอยู่ที่ทางใต้ ทำให้โปรเจกต์เราเนี่ยกับทางของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสะดุดเพราะว่าต้องรอเขาขึ้นมากรุงเทพเพื่อคุยก่อน
ครับ
นะครับผมก็รอเขา แล้ว มีอยู่วันหนึ่งครับพี่เขาก็โทรหาผมตอน 4 ทุ่ม
อืม
ก็บอกว่า น้องนัน พี่ขึ้นมากรุงเทพแล้ว เรามาคุยเรื่องงานกับพี่ได้ไหม
ครับ
ผมก็บอกได้ครับพี่แล้วพี่อยู่ถึงเมื่อไหร่ครับ อ๋อพี่อยู่ถึง 6 โมงเช้าพรุ่งนี้ ผมก็เอ้า แล้วจะคุยยังไงแล้วจะให้ไปคุยยังไงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวโทรคุยกันก็ได้ผมก็เลยบอกว่าโทรคุยอ่ะโทรที่ตรังก็ได้
อืม
วันนั้นผมก็เลย หลุดจังหวัดไม่เป็นไรครับผมก็เลยไปหาเขาที่คอนโดที่เขาไปอยู่คอนโดเพื่อน
อ่า
แล้วพอไป present เนี่ยพี่เขาก็เลยสนใจ เราก็บอกว่าเดี๋ยวเขาอยากจะช่วยตรงนี้ด้วยเขาก็เลยเลื่อน การอยู่กรุงเทพไปแล้ววันรุ่งขึ้นนะครับ ก็มาเจอกันที่โรงแรมเพื่อคุยงานกัน
อืม
ทีนี้วันนั้นนะครับ ตอนที่เราเจอกันที่โรงแรมเนี่ยก็วันรุ่งขึ้นก็คือวันที่22 พี่เขาก็มาตามนั้นแหละประมาณบ่ายผมยังจำได้เลยพี่เขา ตัวสูงๆนะครับ180 180กว่าๆ
โอ้ยถือว่าสูงมาก
ใส่เสื้อเชิ้ตสีชมพูกางเกงสแล็ก
เออ เออครับ
ก็บอกเลยว่าปกติผมไม่ค่อยชอบผู้ชายสูงๆ ใส่แว่นลีนๆอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ชอบสไตล์นั้น แต่ผมกลับรู้สึก ถูกชะตาเขาแปลกๆตั้งแต่เห็นเขาครั้งแรกละ แล้วพอครั้งที่สองเนี่ยผมก็เลยค่อนข้างจะแอบปลื้ม
อืม
แต่ด้วยความเราได้แต่ปลื้มเราเป็นคนทำงานไปเรียนไปอ่ะประสบการณ์ความรักเนี่ย
ครับ
เราอาจจะเลเวลไม่สูงนัก
อืม
เราก็ไม่กล้าบอก ทีนี้วันนั้นน่ะน้องชายผมไปด้วย เขาก็เห็นอาการผมแหละว่าผมเขินหูแดงหน้าแดงอะไรอย่างเงี้ยมั้งเขาเลยถามว่าพี่ชอบพี่เคเหรอ
ครับ
ผมก็บอกชอบสิ่งที่น้องผมทำก็คือ ไปบอกพี่เค ว่าผมชอบ และนั่นนะครับเพราะประโยคนั้นแหละ
อืม
สิ่งที่พี่เคเขาทำก็คือพอเขารู้แล้วอะ ผมก็นั่งเฉยๆคือผมตัวเกร็งเลยอะคือด้วยความที่เราทำงานด้วยเราก็ไม่รู้เนาะว่าบอกเขาไปเขาจะรู้สึกยังไง
อืม ครับ
ปรากฏว่าแทนที่เขาจะถอยห่างเขาย้ายตัวเองมานั่งข้างผม
อืมฮึ
แล้วก็โอบผมไว้ แล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยววันเนี้ยไหนๆมาคุยงานเนี่ยอบรมอะไรเสร็จเนี่ยมันคงเลิกดึก กลับไปนอนคอนโดกับพี่ไหม ผมก็เราก็เพิ่งรู้จักกันวันแรกแต่ผมก็ปลื้มเขาอยู่มันก็สองจิตสองใจอยู่ประมาณ2
อืม อืม
วิแล้วเราก็เลยตอบ
อย่า อย่านะ
ตกลงไปพักด้วยก็ได้
โอ้ตายแล้ว <laughs> ครับครับอืม
ก็ต้องบอกว่าก็เขินอยู่ครับเพราะเขาเป็นนะ
เออ เออ
รู้สึกว่าเราค่อนข้างจะปลื้มเขานิดนึงอ่ะ
ถูกชะตาอ่าฮะ ครับผม
แล้วก็พอกลับไปเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้เดี๋ยวพี่อาจจะต้องเปลี่ยนห้องนอนเพราะว่าเขาไปพักคอนโดของเพื่อนคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งคอนโดเนี่ยมันจะมีอยู่3ห้อง
ครับ
นะครับ แล้วก็เมื่อวานที่เราไป present มันอีกห้องหนึ่งแต่ว่าวันนี้พี่ชายฝาแฝดมั้งของเพื่อนเขาจะไปพักห้องนั้นเราก็ต้องเลยย้ายมาอีกห้องหนึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเมื่อวานก็ไปมาแล้วไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม
แต่พอเราไปถึงที่พักเนี่ย นะครับห้องที่เราจะพักเนี่ยเข้ามาเนี่ยอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ตรงข้ามกับห้องน้ำ
อืมอืม
พี่เขาก็เอาของที่วางไว้หน้าห้องอ่ะเปิดเข้าไป แต่พอเปิดเข้าไปเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกอ่ะ คือมันมีกลิ่นอับตีเข้ามากลิ่นมันอับแปลกๆอ่ะ
ครับ
เหมือนว่าห้องนี้มันดูมันไม่ค่อยได้ใช้
อืม
แล้วพอเป็นอย่างนั้นพี่เขาก็เลยบอกว่าให้เราระบายเปิดห้องระบายไว้ก่อนเดี๋ยวก็ลงไปซื้อพวกของกินตามร้านสะดวกซื้อแถวนั้นแล้วก็ขึ้นมาที่คอนโดครับ
ครับ
แต่ก่อนจะออกไปน่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนมีเซนส์นะเรารู้สึกว่า ห้องนี้มันเหมือนมีคนจ้องเรา
อืม
แล้วเราก็รู้สึกขนลุกแปลกๆ แล้วพอหลังจากกลับมาเนี่ย พี่เขาก็มาถามเราว่าเหนื่อยไหมผมก็ได้แต่ยิ้มยิ้มว่าเหนื่อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ ตอนที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยผมได้ยินเสียงคนเดินมาจากข้างหลัง ทั้งที่เราเพิ่งเข้าห้องกันมานะผมหันหน้าออกทางด้านห้อง
อืม อืม
นอกห้องอ่ะ ผมก็หันไปมองตามสัญชาตญาณ
อืม
มันไม่ได้มีใครอ่ะแต่มันมีเสียงแบบแปะ
อืม
แปะเหมือนเสียงคนเพิ่ง อาบน้ำเสร็จ
เออเออ
แล้วเดินออกมามันจะเหมือน เท้าที่มีน้ำแต่ไม่เห็นใคร
อ่าฮะ ครับ
ผมก็เลยมองปาดไปปุ๊บปรากฏว่าพอมองไปที่พื้น เราเห็นน่ะ มันเป็นรอยเท้าอะครับเดินมาทางเรา
อืม
แต่ว่ามันเป็นแค่น้ำ
อืมอืมอืม
แค่มันเหมือนมีน้ำเหมือนคนอาบน้ำเสร็จแล้วมีน้ำเปียกๆแล้วก็เดินมา
ครับ
ผมก็ ต้องบอกตรงๆว่าทำตัวไม่ถูก
เออ
แล้วเราก็ค่อนข้าง จะตกใจเหมือนกัน
ครับ
แล้วพอหันไปหาว่า พี่ตะเข้เขาเห็นไหมเขารู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูยิ้มยิ้มไม่ได้มีอาการอะไรเลย
อืม
แล้วพอที่เราพยายามแบบสังเกตเขานะมันก็มีเสียงเข้ามาที่หูบอกว่า ออกไปจากห้องกู ตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
ผมเริ่มนิ่งแล้วก็ตกใจปนงง
ครับ
พี่เขาก็ถามมาว่าเฮ้ยนันเป็นไรไหม คือเราก็อยากจะบอกว่าห้องเนี้ยมัน ไม่ปกติแล้วไม่ได้เหมือนห้องที่เรานั่งคุยกันเมื่อวาน
อืมฮึ
แต่ถ้าเราบอกไปคือตอนนั้นมันตีในหัวนะผู้ชายที่เราปลื้มเรามาอยู่ในสถานการณ์นั่งห้องกับเขาครั้งแรก กลับบ้านไม่ได้ด้วยเพราะว่าบ้านล็อกประตูแล้ว แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราแสดงออกไปว่าเราเห็นผีอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงกับเราประมาณนั้นตอนนี้ผมก็เลยพยายามเก็บอาการสุดฤทธิ์ผมก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรครับพี่เหนื่อยไหม
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะใจเราไม่ปกติแล้วนะ แล้วก็ตอนที่กำลังหาทางรอด ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเราจะพูดไปอย่างนี้ แล้วพี่จะให้ผมนอน อีกห้องนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นเขามีห้องเยอะ
ครับ
หรือจะนอนตรงไหนดีครับพี่ พี่จะเข้เขาก็ ลงไปนั่ง กับเตียงแล้ว ก็นอนบนเตียงกับพี่ไง
เออ
ผมก็คิดนิ่งๆไปครั้งหนึ่ง ที่จริงกะว่าจะหนีไปนอนหน้าห้องแล้วแต่ว่า ถ้าอยู่ในนี้จะเป็นยังไงคือหนึ่งมันมีผีแหละสองดูท่าทางว่าเขาอาจจะไม่ได้นอนกับจับมือกับเราเฉยๆอ่ะ
ครับ
เราก็ <laughs> รู้สึกกระอักกระอ่วนมากเลยครับตอนนั้น
อืม ครับ
ทีเนี้ยพี่เขาก็เลยบอกว่า
อา
งั้น เดี๋ยวพี่เตรียมตัวอาบน้ำนะ
อา
เสร็จแล้วพี่อ่ะ เขาก็ถอดเสื้อ
อะฮะ
เราก็ หลบไม่มองไปตามสัญชาตญาณเพราะว่าเราเขิน
เออ ครับ
แต่สุดท้ายเราก็แอบมองอยู่ดี
<chuckles> ครับ
ด้วยความที่เขาเป็นครูไอคิโดสายดำอะฮะ
อ่า อ่า
แล้วเสื้อเนี่ยมันตัวใหญ่ๆ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าก็ประทับใจมากกว่าที่คิดครับ
ครับ
คงจะเหมือนแบบ ในเรื่องอนงมั้งครับที่จีเขาถอดเราก็คงจะประทับใจเรากับนางเอกแบบนั้น
อ่าฮะ
ก็ค่อนข้างจะเขินอยู่
ครับ
แต่จังหวะที่เรามองเขินๆอยู่นั้นอะ เลยจากพี่เขาไปอะ เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนักศึกษา
อ่า
ผิวเนี่ยสีม่วงขำและตัวเนี่ย บวม อืดจนชุดนักศึกษาปริออกมา
อ่าครับ
แล้วก็มีน้ำหยดจากร่างกายทีเนี้ยทำให้ผมไม่กล้ามองเลย
อืมอืม
แล้วจังหวะที่เราแบบหลบสายตาไปอ่ะ ในห้องมันก็มีกลิ่นรุนแรงขึ้น ผมก็เลยก้มหน้า แล้วก็หลับตาแล้วก็พยายามแบบตั้งสติ ว่าเราควรจะยังไงต่อ
ครับ
แต่พอลืมตามาครับมันมีเท้าของคนอยู่ข้างหน้าเรา แต่เท้าตรงนั้นอ่ะมันเต็มไปด้วยเลือด ผมก็เลยหลับตาอีกว่าผมจะเอายังไงดีตอนที่คิดอยู่นั้นอ่ะ
อืม
ก็มีมือมาแตะผมจนสะดุ้ง
อืม
ก็เป็นพี่เคแหละครับเขามาแตะ
ครับ
แล้วเขาบอกโหผมขวัญอ่อนจังแล้วเขาก็พูดว่าไปอาบน้ำพร้อมกันไหม แต่ตอนนั้นน่ะเราตกใจอยู่เราก็เลยเผลอตอบไปว่าไม่เป็นไรครับ เขาก็บอกอ๋องั้นเดี๋ยวพี่มา พอพี่เขาเดินกำลังจะเดินออกไปอ่ะมันมีเสียงจากข้างหลังอ่ะ ว่า ออกไปจากห้องพวกกูเดี๋ยวนี้ ซึ่งตอนนั้นน่ะผมแกล้งทำเป็นไม่ใส่ใจเพราะคิดว่าอาจจะเห็นอะไรก็เห็นไป เขาไม่น่าจะทำอะไรเราได้ นะ
อืม
แล้วก็พยายามจะมองอย่างอื่นพยายามละสายตาเพื่อไม่ให้เราเขารู้ว่าเราแบบเห็นนะประมาณนั้น
ครับ
แล้วระหว่างที่ เราพยายามเดินสำรวจห้องอ่ะมันก็มีเหมือนคนเดินตามอยู่สองคนอ่ะแต่คราวนี้เป็นเสียงต่ำๆของผู้ชาย
ครับ
มาพูดข้างๆหูเราบอกว่ามึงเห็นพวกกูใช่ไหม ผมก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ
เออ
และพยายาม หันหลบไปมองอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่มองอยู่นั้นอ่ะผมเห็นตู้กระจก ในตู้กระจกมันมีรูปอยู่ เหมือนเป็นกรอบรูปใหญ่ระดับหนึ่งเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ผมก็เลยจะลุกขึ้นไปดู แล้วก็เห็นเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ในชุดนักศึกษาอยู่ในตู้กระจกอะครับเป็นรูป ยังไม่ทันจะพิจารณาดีเลยคราวนี้ อยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งอะครับ เดินทะลุออกมาจากกระจก
อืม
แล้วตะคอกใส่เราเลยมึงเห็นกูใช่ไหม ตอนนั้นน่ะผมต้องบอกว่า สภาพเขาอะคืออยู่ในชุดนักศึกษาเลือดเลอะเต็มไปหมด แขนหักผิดรูปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ และเราก็พยายามจะไม่มองแต่ตอนนั้นน่ะเรารู้แล้วล่ะ ว่าตัวเราสั่น แล้วเราก็เห็นเราก็พยายามหลบโดยไม่ตั้งใจ แล้วตอนที่เราถอยไปอ่ะผมเผลอพูดไปเลยนะว่าเชี่ยอย่างเงี้ย
อือฮึ
พอตั้งสติได้ ก็เลย แกล้งพูดว่าโอ๊ย เชี่ย อะไรเลอะแว่นแล้วก็พยายามเช็ดแว่นและพยายามไม่สนใจสิ่งนั้นให้มากที่สุด
อ๋อๆ
แล้วก็กลับไปนั่งบนเตียงและนั่งเล่นมือถือ
ครับ
โดยที่เราจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในห้องเราก็พูดกับเราเป็นระยะว่า พวกมึงเห็นกูใช่ไหมออกไปจากห้องพวกกูอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
จนกระทั่งพี่เขาอาบน้ำเสร็จ
ครับ
เราก็เดินเข้ามา คราวนี้พอเงยหน้ามามองเนี่ยทั้งผู้หญิงกับผู้ชายนั้นน่ะ มายืนตรงหน้าผมเลยอะแล้วเหมือนเขาพยายามอะจะไล่เราตลอดเวลาบอกว่าออกจากห้องพวกกูเดี๋ยวนี้พวกมึงอย่ามายุ่งกับห้องกู
อืม ครับ
แล้วตอนนั้นน่ะผู้ชายพยายามเหมือนจะ บีบคอผมอะ คือยื่นมาเหมือนจะบีบคอแต่เราก็ตกใจนะแต่เขาอะเหมือนบีบไม่ได้แล้วเขาทะลุเราไป
อ๋อๆ อ้อๆ
ประมาณนั้น
ครับ
แล้วพอพี่เคเข้ามาพอเจองั้นผมก็เลย หนีไปอาบน้ำก่อน
อืม
ระหว่างที่อาบน้ำเนี่ย เราก็คิดนะว่าเราจะทำยังไงต่อกับเหตุการณ์นี้ คือก็ต้องบอกว่าการที่เราจะ มีคนมาปลื้มเนี่ยมาคุยกับเราหรืออะไรสักคนเนี่ยผมก็ถือว่าผมดีใจระดับหนึ่งแต่การที่จะไปบอกกับผู้ชายที่เราปลื้มอยู่ว่าเราเห็นผีนะเนี่ย มันค่อนข้าง จะ อึดอัดอยู่เหมือนกันผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ก็อาบน้ำไปคิดไปก็คิดไม่ออกแต่แล้วพอกลับเข้ามาเนี่ย พี่เคเขาก็ใส่ บ็อกเซอร์ตัวเดียว อย่างเท่แล้วก็นั่งทำงานอยู่ตรงโน้ตบุ๊กของเขา
อืม อือฮึ
แต่ประเด็นน่ะก็คือ วิญญาณสองตนนั้นนะครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็เดิน ล้อมรอบเขา
อืม
พูดคล้ายๆกับผมเลยมึงเห็นกูใช่ไหมมึงเห็นกูใช่ไหม
ครับ
พูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นน่ะ จะเหมือนพี่เขาอะไม่น่าจะเห็นแน่ๆนะครับ มันก็มีแต่เราเนี่ยที่เห็น พอผมเปลี่ยนชุดเสร็จผมเดินผ่านพี่เขาเนี่ยพยายามจะไม่สนใจสองคนนั้นสุดชีวิต พี่เขาก็ดึงผมลงไปที่เตียง
อืม
ปึ๊บ ลักษณะตอนนั้นก็คือเราลงไปนั่ง อยู่แล้วเขาโอบเราด้านหลัง
ครับ
นะครับแล้วเขาก็มา คุยกับเราชวนคุยว่าวันนี้เป็นยังไงเหนื่อยไหม มีแฟนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ จะว่าตอนนั้นเขินก็เขิน
อืม
ถ้ามันไม่มี
เรื่องผี
วิญญาณสองตนใช่มันเดินอยู่รอบๆเราอ่ะ
เออ ครับ บรรยากาศจะดีมากเลยนะครับผม
มันเป็นสถานการณ์ที่เรารู้สึกแบบว่าเราไม่รู้จะพูดยังไงเราก็สีหน้าเจือนๆเราก็ไม่ได้โฟกัสพี่เขามากนัก
เออ ครับ
นะครับ
อืม
แต่พี่เขาอะ ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นไง
อืม
พอหลังจากคุยเสร็จเขาก็ดึงผมลงไปนอนที่เตียง
อา
เราก็ล้มไปอะแล้วก็ เขาก็พยายามกำลังจะจูบผม
อุ๊ยครับครับครับ
ตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนจะลืมอยู่ชั่วขณะนะว่าเราอยู่ในห้องนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ แก้วที่พี่เขาวางไว้อะ
อะฮะ
มันก็ถูกผลักตกแตกลงมามันคือมันหล่นลงมาแหละมันเหมือนถูกเหวี่ยงเลยอะ
เออ ครับ
แล้วก็พอหันไปเนี่ยผมก็เห็นผู้หญิงคนนั้น จ้องผมเขม็ง แล้วก็พูดว่าออกไปอย่ามาทำหน้าเกลียดในห้องกูประมาณนี้
อืม อืมๆ
ซึ่งเสียงมันดังมากในหูเลยอะ ผมเลยตัดสินใจว่าตอนนั้นเนี่ย ไม่ไหวละ ผมเลยลุกขึ้นแล้วผมบอกเขาว่าพี่ผมแพ้ฝุ่นที่เนี่ย ผมรู้สึกผื่นจะขึ้นผมขออนุญาตกลับนะครับ
ครับ
ผมก็เลยต้องบอกพี่ตะเข้ไปแบบนั้น เสร็จแล้วพี่ตะเข้อ่ะ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็ลุกขึ้น แล้วเขาก็จับมือผม แล้วก็บอกว่า พี่ก็แพ้ฝุ่นเหมือนกันไปนอนโรงแรมแถวนี้ดีไหม
อืม เออๆครับ
ผมก็เลยรู้สึกโล่งใจเราก็ก็ย้ายที่กันแต่ว่าถ้าตามไปอีกที่มันจะ20บวกแล้วนะฮะ
อืมๆ
ครับผม
<laughs> ครับ
โอ้ย
อาๆๆ
นี่คือเวอร์ชันเบาสุดนะครับแต่ว่าค้างกันอยู่นิดนึงก็คือคอนโดนั้นนะครับเป็นคอนโดของ
เออ
เพื่อนเขา
อือฮึ
นะครับเพราะเพื่อนเขาก็ชวนมาอย่างที่ว่านั่นแหละ ตอนที่เขาซื้อคอนโดใหม่ๆอะครับ น้องสาวเขาอะตามมาอยู่ด้วย ที่นั้นแล้วทีเนี้ยตอนที่อยู่ไปเนี่ยน้องสาวเขาไปปลื้มผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเหมือนเป็นผู้ชายเท่ๆเลยแหละ
ครับ
แล้วก็น้องสาวเขาว่าชอบ แล้ว
อือฮึ
มีเพื่อนเนี่ยเขาชวนไปซื้อน้ำมันพราย ซึ่งจริงๆอ่ะตัวน้องก็ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้คิดว่ามันจะได้ผล
เออๆ
แค่เพื่อนชวนก็ตามไปกับเพื่อน
ครับ
แล้วก็ลงซื้อมาลอง กับผู้ชายคนนี้นะครับ
อืมอือฮึ
แล้วปรากฏว่าลองไปเนี่ยอาทิตย์แรกมันก็ไม่เห็นได้ผลน้องเขาก็พยายามใช้อ่ะจนหมดขวดอ่ะ กับผู้ชายคนนี้
อือฮึ
สรุปตอนหลังเนี่ย ก็ได้เป็นแฟนกัน
อืม
แต่เป็นแฟนกันอยู่พักหนึ่งเนี่ยสองคนนี้ก็ทะเลาะกันมีปัญหาอะไรกันบ้างอะนะครับ แล้วก็ คนน้องอ่ะดูเหมือนจะเครียดน้องผู้หญิงเนี่ยดูเหมือนจะเครียดมากเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเหมือนโดนผีหลอกเหมือนโดนผีตามเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มาบอกพี่แต่ว่าคนอื่นก็บอกว่า
อืม
คิดมากเรียนเยอะไร้สาระ ประมาณนี้ แต่ว่า มันมีเรื่องอยู่ตรงที่ว่าหลังจากที่น้องเขาพูดไปสักประมาณ2-3 อาทิตย์นะครับ
ครับ
แฟนน้องอะครับผู้ชายอะก็ประสบอุบัติเหตุถูกรถชน
อืม
เสียชีวิต ตอนที่ขับมอเตอร์ไซค์ แต่เรื่องที่น่าสงสารกว่านั้นก็คือคนที่ชน คนที่ขับไปชนคือน้องผู้หญิง
ที่ทำของใส่เหรอฮะ
ตอนที่กำลังจะเลี้ยวเข้ามหาลัยแล้วเหมือนกับว่าผู้ชายอ่ะเหมือนมองไม่เห็นน่ะอยู่ๆก็แบบอยู่ๆก็เหมือนแซงตัดมาแล้วมาชนกับน้องผู้หญิง
เออเออ เออ
มันก็เลยทำให้น้องผู้หญิงอ่ะเขาเสียใจมาก
อ่าฮะ
แล้วก็ไปกระโดดน้ำ จนเสียชีวิต แล้วกว่าจะพบศพก็นานอยู่สักพักหนึ่งอะครับ
อืม
เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องนั้นปกติเนี่ยห้องนั้นเนี่ยคนอื่นเนี่ยเข้าไปเคยเจอเขาก็เลยรู้สึกเหมือนแบบว่า มีคนมองอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกกลัวๆแต่อาจจะเพราะว่าเขาสื่อไม่ได้ด้วยมั้งเขาก็เลยตัดสินใจปิดห้องนั้นไว้ไม่ค่อยใช้
อืม ครับ
แล้วตัวคนที่อยู่ก็คือเป็นพี่น้องฝาแฝดคนพี่เขาก็ไม่ค่อยมาก็เหลืออยู่น้องคนเดียวเขาก็ไม่ได้อยู่ห้องนั้นไงครับ
อืม ครับ
แล้ววันนั้นนะพี่ตะเข้เขาไป ขอพัก ขอพักวันแรกแล้วนึกออกใช่ไหมครับเขาต้องมาอยู่โยงวันที่สองเพื่อคุยงานกับผมพอดีพี่แฝดเขากลับมาพอดีห้องที่พักปกติเลยไม่ว่าง
อืม
เขาก็เลยถามห้องนี้อยู่ได้ไหมพี่ตะเข้ก็เลยบอกว่าอ่ะอยู่ได้และนั่นแหละครับเขาก็เลยชวนผมไป เรื่องมันก็เลยเหมือนไปโป๊ะเชะกันตรงนั้น
อืม อืมครับผมอ่ะ
แล้วก็
ครับ
หลังไอ้เรื่องเนี้ย
เออ
ผมมารู้หลังจากนั้นหลายปีมากเลยนะ
อือฮึ
แล้วที่พีคกว่านั้นก็คือพี่ตะเข้บอกว่า เขาเองก็เห็น
อืม
วิญญาณสองตนนั้นน่ะแต่เขาเห็นไม่ชัดเขาบอกเขาไม่ได้ชัดแบบขนาดเราเขาไม่ได้กลิ่นอะไรเงี้ยแต่เขารู้ว่ามีเขาได้ยินเสียงอะไรอย่างนี้ไง
เออเออ ครับ อืมอืม
พอรู้ว่าเขารู้อย่างเงี้ยสิ่งที่ผมทำก็เลยผมก็เลยซัดตีเข้าไปที่ไหล่เขาป้าบหนึ่ง
อืม
ทำไมตอนนั้นไม่บอก
ครับ
เขาก็บอกเอ้า ที่เราก็ไม่บอกพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมก็เลยตีเข้าไปอีก3 ทีเลยนะบอกว่าเขาเป็นคนชวนเขาเป็นคนผิด
อืมอืม
มันไม่ใช่เรา
ครับ
เราก็นั่นแหละครับ
อืม
ก็เลยเป็นครั้งแรกที่เราอยู่ด้วยกันแล้วก็
อืมฮึ
ค่อนข้างจะกระอักกระอ่วนนิดหน่อย
อืมกับโรงแรมแรกนะฮะเนาะพี่นัน
ใช่จริงๆวันนี้มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเตรียมไว้ด้วยถ้ามีเวลา
แล้ว ครับ อ๋อเดี๋ยวพี่นันเดี๋ยว
ไว้ครับ
แป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้มันก็5 ทุ่ม
หรือไม่ไว้เล่าคราวหน้าก็ได้
อ่ะ เอาเป็นคราวหน้าดีกว่านะครับพี่นันเนาะถ้างั้น
ได้ก็เลยก็เรื่องของ
ผม เออ
พี่ก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าถามว่าตัวเราอ่ะไม่ค่อยกลัวหรอกแต่การที่แบบ
แต่ ครับ อืม
เราไปเห็นน่ะแล้วบางทีมันอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องอยู่กับคนอื่นอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันค่อนข้างจะอึดอัดแล้วมันรู้สึกว่ามันหนีไม่ได้ประมาณนั้น
อืมแต่อีกโรงแรมหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับพี่นัน
อ๋อตอนนั้นอีกโรงแรมไม่ได้มีครับไม่ได้มี
โอ้ยผมก็รอลุ้นอีกโรงแรมนึงอ่ะอือฮะ
อืมถ้าอีกโรงแรมหนึ่งไปเจอเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กันถึง18 ปีนะ
<laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้น กับความหลอนแล้วกันเนาะที่มันมาควบคู่กันด้วย เรื่องราวก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ฟังไม่ยากนะฮะเหมือนกับไปพักกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วก็ภายในโรงเหมือนกับห้องนั้นน่ะมันมีประวัติมาก่อน
อืม
มีผู้แต่เขาไม่ได้ตายกันในห้องนะใช่ปะ
ใช่ครับก็นี่
ถ้าเกิดเราฟังเรื่องราวเขาไม่ได้ตายกันในห้องนะ
อะไรนะ ไม่เสียสัญญาณไม่ได้ยินครับอะไรนะครับ
อ่ะฮัลโหลครับพี่นันคือทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้ตายกันในห้องนะใช่ปะ
อ่า ไม่ได้ตายในห้องครับ
อืมแต่เหมือนกับเขา
คนหนึ่งไปกระโดดอืม
เออคนหนึ่งผู้หญิงเนี่ยกระโดดน้ำตาย
ครับผม
ผู้ชายเนี่ยถูกรถชน
ครับผมใช่ใช่
ซึ่งมันจะว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมหรือเปล่าเพราะว่าคนที่ขับรถชนผู้ชายเนี่ยก็คือน้องผู้หญิงคนที่รักกันนี่แหละ
ใช่ครับ
โอ้โอ้โอ้
ก็น่าสงสารเขานะแล้วเราก็เหมือนแบบเราก็ไปอยู่ตรงนั้นด้วยอะเนาะ
อืม
อืม
อืมท้ายที่สุดก็เหมือนกับว่าวิญญาณทั้งสองดวงเนี่ยเขาก็กลับมาอยู่ที่ห้องของตัวเองอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าตามความเข้าใจผมนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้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 แล้วทุกคนที่ไปพักกันอยู่ภายในห้องนั้นก็มักจะเจอกับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอยู่ภายในห้องนั้นเหมือนกันหรือเปล่า
ก็คือเอาจริงๆตั้งแต่หลังจากสองคนนั้นเขาเสียเห็นเขาบอกว่าห้องนั้นก็แบบทำความสะอาดไว้เฉยๆ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ยังไม่เคยมีใครมาพักเลย
อ๋อจนกระทั่งมาตัวของพี่เคเหรอใช่ปะ
อืม ใช่ครับพอดีมันเป็นเหตุบังเอิญ
อ๋อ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 
ที่ผม ไปชวนเขาอยู่ต่อแล้วก็
เออ
อืม ก็นั่นแหละครับ
ตอนแรกก็อยากจะถามเหมือนกันว่าตกลงแล้วอ่ะพี่เคเห็นหรือเปล่าไปไปมาฮะพี่เคก็เห็นเหมือนกันผมถึงสงสัยว่าทำไมพี่เคอยู่ๆก็ตามใจเราอ่ะปะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเหมือนกับว่าไม่อยากนอนนอนอยู่กับฝุ่นเหมือนกัน <laughs> ทำไมเปลี่ยนใจง่ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแกก็รู้สึกคันเหมือนกันเหมือนกับแกล้งพูดไปอย่างนั้นแหละเพื่อที่จะเปลี่ยนที่นอนกัน
พี่เคเขาเป็นคนที่
เออ
เขามีสมาธิแปลกๆอ่ะสมมติแบบ
อืม
เขาแบบเขาเจออะเขาจะไม่สนเขาก็จะทำกิจกรรมของเขาต่อได้เลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแบบทำงานหรือเป็น 18 บวกอะไรของเขาอะซึ่งเรา
อืมอืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำไม่ได้
เออเออเออ
<laughs> เรารู้สึกแบบว่าไอเนี่ยคือเขาไม่สนเขาก็ไม่สนเลยเหมือนเขาเป็นคนที่มี สมาธิจดจ่ออะไรได้อะครับประมาณนั้น
อ๋อ แสดงว่าถ้าหากว่าพี่นันเนี่ยไม่บอกแกว่าจะเปลี่ยนโรงแรมหรือเปล่าแกก็ไม่เปลี่ยนนะแกก็สามารถอยู่ภายในห้องห้องนั้นได้นะ
อืม
เออพอเท่าที่ฟังดูถ้าเกิดตัวของพี่นันไม่พูดแกก็เฉยๆนะ เออแกก็อยู่ได้นะ
ใช่ครับ
<laughs> เออ
ก็คงจะอย่างนั้นแหละ
เออเออเออ
แล้วก็เหมือนเขาทำอะไรเราไม่ได้ด้วยแต่จุดที่มันทำให้ผมออกไปเนี่ยคือเหมือนกับเขาเหวี่ยงแก้วตกไง
อ๋อ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มแบบ
แรงขึ้น
เริ่มขยับอะไรได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออ แล้วเราก็เลยแบบว่าเออถ้ามันอันตรายขึ้นมากว่านี้มันจะไม่ค่อยโอเค อ๋ออ๋ออีกนิดนึงครับ
อืม ครับ
เรื่องเนี้ย ผมก็คุยกับพี่เคพี่เคบอกว่าวิญญาณสองคนน่ะในห้องไม่เท่าไหร่แต่ตรงที่หน้าทางเดินก่อนจะเข้าห้องอ่ะโหดกว่า
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้เจอ
อ๋ออันนี้ก็คือหลังจากที่เราคบกันมาแล้วเนาะก็ถามกันว่าเดทแรกของเราเนี่ยเจออะไรกันบ้างถึงได้มาสารภาพกันว่าตกลงเนี่ยมันเจออะไรกันบ้างตัวของพี่ตาเข้ก็เจอนู่นเจอนี่ตรงทางเดินมีโหดกว่าแกได้บอกไหมว่าเจออะไรฮะตรงทางเดินน่ะ
ใช่ครับ อืมใช่ครับประมาณนั้น
แก ได้บอกไหมว่าเจออะไรครับพี่นันตรงทางเดินน่ะ
อ๋อจริงๆจริงๆแกก็บอกก็เล่าอยู่แล้วแกก็ไม่ได้เจอแค่ที่ตรงนั้น
อ่า อ๋อ
มันยังไปตามไปถึงเดทสองด้วย
อ๋อ
อืมจริงผมอยากให้แกมาเล่าเองนะแต่ถ้าแกยังไม่หายดีก็ผมอาจจะเรียบเรียงมาเล่าคราวหน้าก็ได้
อ่าอ่าอ่า ได้ครับพี่นันครับผมอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับพี่นันเนาะถ้างั้น